เตรียมตัวให้ดี เพราะเขากำลังจะกลับมาแบบไม่คาดคิด คุณอาจคิดว่าเรื่องของคุณกับเขาจบไปแล้ว แต่จักรวาลมีแผนบางอย่างที่คุณยังไม่รู้ แล้วทำไมเขาถึงกลับมา ให้ไพ่เล่าเรื่อง ใบที่หนึ่งบงการ มีพลังงานบางอย่างที่เขาต้องกลับมา อาจเป็นความรู้สึกที่เขายังควบคุมไม่ได้ เขาอาจเคยพยายามบงการความสัมพันธ์ หรือเคยคิดว่าเขาสามารถอยู่ได้โดยไม่มีคุณ แต่ตอนนี้เขาพบว่าไม่ว่าเขาจะหนีไปไหน ไกลแค่ไหน หัวใจเขายังวิ่งกลับมาหาคุณ ใบที่สองขึ้นมาว่าบุคคลที่สามเขาอาจเคยเดินจากไปเพราะมีใครบางคนเข้ามาแทรกกลาง แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ เขาตระหนักว่าไม่มีใครแทนที่คุณได้ และนั่นเป็นเหตุผลที่เขาจะกลับมาคำถามคือคุณต้องการให้เขากลับมาไหม ใบที่สาม อาจเขาไม่อาจกลับมาเพราะความรักอย่างเดียว อาจเป็นเรื่องที่เขาต้องเผชิญปัญหาบางอย่าง อย่างเช่นเรื่องเงินเรื่องงาน เขากำลังต้องการที่พักพิง คุณคือคนที่เคยเคียงข้างเขาเสมอ คุณคิดว่าเขาจะกลับมาทำไม ใบไหนสะท้อนถึงความรู้สึกคุณมากที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่า หนูโชคดีที่สุด